เจออีกแล้วครับ โอ้ รังผมเห็นมีแต่รังเหลือครับ มีแต่นอนสุดเลยยอดครับยอดมีแต่ยอดเลยครับ รัง แต่ละรังของผม ไม่มีแล้วครับอยู่ต่ำๆครับ มีแต่แบบนี้เลยครับ มีแต่ สูงๆแบบนี้เลยครับเนี่ยรัง เห็นแต่ดำๆครับ จัดไปอีกแล้วครับ เจอวันเจี๊ยบ นี่ครับวันนี้มาเจอกับพรานเต้นักล่าฝูงบินครับ กำลังตอกทอยครับ ทางเก่ากำลังตอกทอย มันเจี๊ยบเลย ไปครับต้นไม่ใหญ่ครับแต่สูง ขึ้นยากหน่อยครับต้องตอกทอยขึ้นครับ เราดูผลงานครับ จะเป็นยังไงบ้าง ว่าจะมีหัวน้ำดีไหม แต่รังน่าจะแก่ไปหน่อยครับ ตอกทอยประมาณ10 กว่าลูก ถึงกิ่งครับ แต่ต้องขึ้นไปต่ออีกครับ ต่อไปครับแดดร้อนๆเลยวันนี้ ไปก็ไม่ได้ครับกลัวหาย ต้องรีบๆหน่อยครับ เจอกันอยู่บนต้นไม้ครับโดนผึ้งดุๆเลยครับ หัวน้ำใหญ่ๆสวยๆเลยหัวน้ำเต็มๆเลย ดุจริงครับดูเหล็กในก็รู้ครับ ดุแค่ไหน ยังได้ขึ้นเลยครับต่อยก่อนแล้วครับ ผลงานวันนี้ ดุจริงๆครับไรเต็มตัวเลยครับเต็มแขนเต็มมือหมดเลยครับไร เต็มเลย พรานเต้โดนแล้วครับวันนี้โดนรุมยับเลย ไรเต็มเลยครับเต็มคอเลยครับ ไม่ต่ำกว่า4 โลครับ รังไม่ได้ครับรังแกครับ มีแต่หัวน้ำปิดตาเลยครับ
อยู่ตัวไอ้ปุ่น
เห็นอยู่ในใจทำดิ จำแบบ